เราเทวดาทั้งหลายเอ๋ยหมดเวลาเลยแล้วสิท่านหนอ บัดนี้มากราบลาท่านก่อนครา
แม่
เทวดาขอลาขึ้นสู่สวรรค์เอ๋ย
สาธุสาธุสาธุเทวดาจงเจร
ตั้งแต่ลูก นู่นลูกไม่สบายิมาก็หลวงพ่อ
ญ มีอะไรจ้าเธอ
คือไม่สบายมากหนักตัวปวดหัวกินไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้
เธอปวดหัว เธอบวชให้ใครอยู่ตอนนี้
สรรพสัตว์กับศีลห้า
สรรพสัตว์
สรรพสัตว์กับศีลศีลห้าเจ้าค่ะ
ศีลห้า
ศีลห้าอ่าบวชได้กี่วันแล้วกำหนดการกี่วัน
ศีล
ครบวันที่ยี่สิบหกอ่ะ
ครบไปแล้ว
ครบวันที่ยี่สิบหก
ไม่ครบยี่สิบหกกันยา
ยี่สิบหก อ่าโอเค
กันยา
ก็เหลืออีก
แล้วอาการมันเป็นยังไง
ไม่แต่มันเป็นตั้งแต่ที่ลูกกลับจากที่นู่นนะคะที่
ปราสาทพนมรุ้ง
ที่เขา อ่า
ใช่ค่ะ
เขาก็คงจะมี
มันหนักมาก
เถิบเถิบนั่งตรงๆแม่
ด้วยไม่ต้องร้องไม่ต้องบ่นเขาก็หนักกันทุกคนไอ้นี่ยังหนักคออยู่เลย
ค่ะ ค่ะ หนักทุกคน
ได้แล้วมีคนเขาเห็นบอกว่าวิญญาณน่ะอยากได้บุญจากหลวงพ่อ
อะ
มีคนเขาเห็นวิญญาณว่าอยากได้บุญกับหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เขาบอกว่าบุญที่หนูให้ไม่พอ
ก็ถูก
บุญที่เขาให้ไม่พออยากได้บุญกับหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ได้ไม่มีปัญหาอย่าได้ตกใจมีบุญเยอะไม่ต้องกลัว <laughs> มีให้ต้องใช้เยอะ
เดี๋ยวหลวงพ่อให้นะเจ้าค่ะเงยหน้าขึ้นค่ะ
เอาไปเรียกมาทั้งหมดเลย
มาให้หมด
วิญญาณทั้งหลายที่เกี่ยวข้องที่ได้พบได้เจอที่ยังตกยังค้างที่ยังไม่ได้บุญได้กุศลให้มารวมตัวกันบัดนี้ขอจักรวาลเปิดบุญด้วยทุกดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ไปเจอกันแล้วแต่ยังไม่ได้รับบุญเต็มที่ก็ขอฟ้าดินเทวดาพลังจักรวาลเปิดพระพุทธเจ้าทุกพระองค์แผ่พยานบารมีพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าบุญกุศลใดๆให้บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายที่ตกค้างได้บุญได้กุศลแล้วที่เจ็บที่ป่วยอยู่ให้หายเจ็บหายป่วยที่มืดบอดให้หายที่เป็นผู้โศกผู้เศร้าให้หายจากโศกเศร้าให้สดชื่นให้หิวกระหายให้ทุกข์ทรมที่ทุกข์ทรมานอยู่ให้หายฟื้นที่มืดที่บอดอยู่ให้สว่างไสวให้เป็นผู้มีบุญบารมีเต็มเปี่ยมสดใสล่าเริงเบิกบานอิ่มหนำสำราญสติปัญญาแหลมคมได้พบภูมิอันดีให้พ้นจากทุกข์หน้าการบัดนี้เถิดวิญญาณตกค้างตามมาทวงอ้าวเบาได้แล้วออกจากร่างนี้ไปได้
ค่ะคือตั้งแต่ที่เขาบอกมามาน่ะมันตรงกับที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้อะค่ะ
พูดว่าไง
คือให้อะไรนะที่แฟนมาคือบอกว่าจะมาหาหลวงพ่อ ร่างลูกก็เบา เมื่อวานเนี้ยค่ะ
ก็บอกว่าจะทำให้แฟน
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่ที่เหมือนกับที่เขาบอกจะทำให้แฟนอะ ได้รับปากใช่แต่มันมาตรงกับของลูกที่ว่ามาจากที่โน้น
บอกว่าจะทำให้แฟนเหรอ วิญญาณที่นู่น
ใช่เขาตามลูกมาลูกถึงได้หนักขนาดนี้
ก็ดีแล้วไง
แล้วแล้วลูกก็บอกว่าลูกก็แผ่ให้เขาแล้ว
แผลมันไม่พอเขาต้องการมาที่นี่
ใช่เขาบอกมันเยอะมากของเธอไม่พอหรอก
ใช่
ต้องมาเอาบุญหลวงพ่อ
เขาขออาศัยรถเธอมาหน่อยเท่านั้นเองเธออย่าไปร้องไห้ทำไม
ไม่ได้ร้องนะ
ไม่ไปโศกเศร้าเสียใจ
แต่กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้ก็ดีแล้วไงจะได้ผอม มืออ้วนอยู่ได้ ไม่เป็นไรหรอกเธอเข้าใจไหมเธอเป็นผู้เป็นสะพานบุญให้บรรดาดวงวิญญาณเขาพ้นจากทุกข์เธอจะได้พ้นทุกข์ด้วยเธอจะได้มีบุญมีกุศลพวกนี้เขาเป็นเทวดานะเวลาเขาพ้นจากถูกจองจำปั๊บเขาจะเขาจะระลึกถึงเธอเขาจะได้ส่งเสริมเธอได้อาวิญญาณทั้งหลายช่วยเขาด้วยอุตส่าห์เป็นสะพานบุญแล้ว
ขอให้หายให้ปฏิบัติได้ก็พอค่ะลูกลูก
ขอให้ปฏิบัติได้ก็พอเจ้าค่ะ
ลูกต้องการแข็งแรงค่ะ
ได้อยู่แล้วอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปกลัวมาก หนักนิดๆหน่อยๆ จะให้เบาตลอดเลยเหรอ
แต่มันสะบอมเกินไปอะค่ะ
มันสะบักสะบอมเกินไปเจ้าค่ะ
ไอ้นี่เนี่ยคอยังขยับไม่ได้เลย
อ่านั่นก็ยังคอแข็งอยู่เลยน่ะได้ได้มาเหมือน
นี่นี่
แค่นอนเก่งไม่ได้เลยอะหลวงพ่อ
เธอเข้าใจไหมเธอ ไม้นี่ยัง ลุกยังไม่ปะลุกยังไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไปเรียกแล้วลุกไม่ขึ้นเลย
นอนแข็งท่าปึ๊บเผาเขาเอามาอาศัยปึ๊บกันหมด และเราก็เป็นสะพานให้เขาหลังจากเขาได้บุญแล้วเราก็จะได้หมดกรรมเขาจะได้ไปในภพภูมิที่ดีเราก็จะเบาขึ้น
ฉะนั้นแล้วมีคนบอกว่าอะไรที่ไปภูมิเก่าเออใช่
ไม่เป็นไรพวกเธอถือว่า
ลูกอยู่กระทรวงแรงงาน
สร้างบุญบารมีไป
คงจะไปอยู่
อยู่กระทรวงแรงงานเจ้าค่ะก็เลย
ก็แบบเดียวสมน้ำเออละ
สมน้ำหน้า
แรงงานก็ช่วยเขาไปตามนี้
คงไปขึ้นเก่า
เอาละ พวกเขาเป็นแรงงานเขาเป็นแรงงานในนี่นะเว้ยไอ้ภูม่านฟ้า
ใช่
แรงงานก่อสร้างไง
เออ